สวัสดีครับ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 ที่ 5 และที่ 6 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วันพฤหัสบดีวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ คลิปนี้ เรามาต่อกันนะครับ อยู่ที่ระเบียบแถวนะครับ สัปดาห์ที่แล้ววันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เรามาเรียนรู้กันเกี่ยวกับระเบียบแถวนะครับ การเรียกแถวนะครับ โดยใช้สัญญาณมือนะครับ และสัญญาณนกหวีด นะครับสำหรับในคลิปนี้ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ เรามาเรียนรู้ระเบียบแถวนะครับ ในการเรียกแถวและการจัดแถวนะครับ การเรียกแถวและการจัดแถวประกอบไปด้วยนะครับ แถวหน้ากระดานแถวเดียว ปิดระยะ เปิดระยะ แถวหน้ากระดานเป็นหมู่ เปิดระยะ ปิดระยะ แถวตอน เรียงหนึ่ง นะครับ แถวตอนเรียงหนึ่งก็คือ1หมู่นะครับ ทั้งเปิดระยะปิดระยะ แถวครึ่งวงกลม แถววงกลมนะครับ แถวสี่เหลี่ยมเปิดด้านหนึ่ง นะครับ แถวรัศมีล้อเกวียนนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่าในการจัดแถว สัญญาณมือของผู้เรียกเป็นอย่างไรนะครับ การยืนระยะห่าง จากผู้เรียกหรือผู้กำกับนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างแถวหน้ากระดานหมู่เปิดระยะ นะครับ แถวหน้ากระดานหมู่จำไว้นะครับ แถวหน้ากระดานหมู่ ก็หมายถึงว่าเรามีหลายหมู่นะครับ ถ้าเป็นแถวหน้ากระดานแถวเดี่ยวก็คือ เรามีหมู่เดียว นะครับ ก็จะเรียกว่าแถวหน้ากระดานแถวเดี่ยว แต่ถ้ามี2หมู่ขึ้นไป เราจะต้องเรียกว่าแถวหน้ากระดานหมู่นะครับ เมื่อเรามี2หมู่ขึ้นไปในการจัดแถว ผู้ที่เป็นในหมู่ของหมู่ที่1นะครับ จะอยู่ ด้านไหนของผู้เรียก ยกตัวอย่างอยู่ตรงหน้าผู้เรียก อยู่ซ้ายมือผู้เรียก อยู่ขวามือผู้เรียก ระยะห่าง ระหว่างผู้เรียกกับ หมู่ลูกเสือเนตรนารีห่างกี่ก้าว 3 ก้าว 4 ก้าว 5 ก้าว หรือ 6 ก้าวนะครับ เราก็ดูโจทย์ให้ดี เมื่อเรามี2หมู่ นะครับ ถ้าปิดระยะห่างระหว่างหมู่ที่1กับหมู่ที่2หมู่ที่2กับหมู่ที่3ระยะห่าง จากหน้าไปหลัง ห่างเท่าไหร่1ช่วงแขน2ช่วงแขนหรือ1 9 2 9 3 9เปิดระยะเช่นเดียวกันนะครับ ระยะห่างเท่าไหร่นะครับให้พวกเราได้เรียนรู้ เช่นเดียวกับแถวครึ่งวงกลม นะครับครึ่งวงกลมนี่ก็จะใช้ ในกรณีเปิดกองนะครับ เราก็จำกันได้นะครับ ที่เราเปิดกอง ชักธงชาติสวดมนต์นะครับ ในหมู่ที่1จะอยู่ซ้ายอยู่ขวา ของผู้เรียกนะครับรองในหมู่ของหมู่สุดท้ายอยู่ตรงไหนของผู้เรียกนะครับให้คิดให้ดีนะครับสำหรับระเบียบแถวนี้ เช่นเดียวกันกับ แถวสี่เหลี่ยมเปิดด้านหนึ่งอันนี้ น้องๆคงจะงงนะครับว่าเอ๊ะ เรายังไม่เคยได้จัดแถวในรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาศึกษานะครับว่า ใน ข้อมูลโจทย์วันนี้เราให้ไปเราจะอยู่ยังไงนะครับสี่เหลี่ยมเปิดด้านหนึ่งอยู่ยังไงนะครับจะมีการบอกกล่าวให้พวกเราได้เรียนรู้ ผู้กำกับจะยืนตรงไหนของส่วนของสี่เหลี่ยมที่เปิดด้านหนึ่งนะครับให้เรียนรู้กันนะครับวันนี้ก็คือสรุปก็คือ การเรียกแถวและการจัดแถวนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับ แบบทดสอบประเมินผล10ข้ออยู่ท้ายคลิป นะครับให้ดูโจทย์ให้ดีแล้วก็ไปวงกลมกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่19สิงหาคม พุทธศักราช2564ลูกเสือเนตรนารี สามัญระดับชั้นประถมปีที่4ที่5และที่6ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันในพฤหัสหน้านะครับวันที่26วันนี้สวัสดีครับ